อ่าทำไมถึงเลือกรถ MR2
ก็ หลักๆเลยคืออยากลองครับพี่ เพราะว่าเป็น body ที่ผมยังไม่ได้แบบ เคยขับหรือว่าทดลองมันมา
อ่าแล้วแต่ก่อนหน้านี้ขับรถอะไรมา
เซเว่นครับพี่ ไอ เซเว่น ที่วิ่งในสนาม MR2 ที่พี่ลุงเขาทำก็วิ่งดีคือแบบแรงกระทำของมันอะคือผมมองว่ามันอาจจะได้เปรียบตรงที่ว่ามันชูดเลยไม่ต้องแบบแต่งตัวนานอะไรเงี้ยก็หลายคนที่บอกว่ามันจะแบบม้วนนะอะไรเงี้ยอันนั้นก็กลัวแต่ว่ารถทุกยี่ห้อหรือว่าทุกๆรุ่นน่ะสันดานมันมีอยู่แล้วเราต้องแบบไปแก้สันดานมันหรือว่าต้องเซ็ตรถถ้าเกิดเราคิดว่ามันเกินไปอ่ะเราก็อย่าไปแบบขืนมันมากอะไรเงี้ยแต่ผมว่ารถน่าจะเซ็ตได้นะ
ครับ
ผมผมมองว่านะ
ครับแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับ ผมหนึ่งครับผม รู้จักพี่ลุงก่อนแล้วพี่ลุงเขาก็บอกว่าเออเนี่ยมีรถอยู่คันนึงโอเคสภาพดีอุปกรณ์พอมีแล้วอะไรเงี้ยคุยกันว่าเออราคาเป็นไงพี่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าโอเคไม่ได้แพงเกินตัวตอนแรกเป็น part เทอร์โบเป็น part เดิมๆเป็น part แบบ มีชายมีอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกกับพี่ลุงว่าเอาไงดีพี่ลุงบอกว่าก็เปลี่ยนไหมล่ะถ้าเปลี่ยนก็เขาก็มี part แท้อยู่อะไรเงี้ยครับ MR2 part โบเดอร์มัน เหมือน อาร์ อี อะพี่คือ อาร์ อี มันอาจจะเกลื่อนแต่ว่าผมว่ามันก็มีเสน่ห์
ครับ
โบเดอร์เหมือนกันก็อาจจะมีใส่หลายๆคนแต่ผมมองว่าถ้าเกิดเป็น part แท้แล้วมันดูแบบลงตัวถ้า part อื่นมันดูใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยล้อก็คือติดรถมาซื้อสิบหกมาใส่ด้านหน้าทรงมันก็จะแบบขับง่ายกว่าถ้าสิบเจ็ด สิบเจ็ดเงี้ยมันเหมือนกับขับลำบากมันอาจจะหน่วงกว่าอะไรประมาณนี้ครับยางอันนี้ติดมาเป็นโพเทนซ่าขับเรื่อยๆได้แต่ถ้าแข่งก็ต้องเปลี่ยนแต่ด้านหน้าก็เปลี่ยนมาใหม่เป็นตองเป็ดก็มีเบาะ Recaro ครับมี roll bar คือติดที่ญี่ปุ่นมาเนี่ย roll bar มันจะเตี้ยลงมามันบังก็เลยทำจากของบ้านเราใส่ไปช่วงด้านหน้า
มันจะโผล่หัว
Auto meter ครับเป็นตัวหน้าบูครับเกจวัดของดิฟฟี่เรือนไมล์เป็นของ MR2 เป็นหน้าจอฟ้าก็ติดรถมานั้นพวงมาลัยก็เพิ่งซื้อมานาดี้ดอกไม้หัวเกียร์ ที อาร์ ดี เครื่องเทอร์โบ เอช เค ที ห้าสิบเอ็ด cam ก็ เอช เค Sprocket cam เอช เค ก้านก็รองรับพันม้านะก็คือไม่ขาดแน่นอนเครื่องเขามีของหมดแล้วเขามีที่ว่าเขาเซ็ตไว้แล้วคือรอประกอบ แต่ว่าเจ้าของเก่าเขาล้มโปรเจกต์เขาก็เลยขายให้ ผมก็เลยแค่เข้าไปก็คือเติมบางอย่างที่ขาดไป ตอนนี้จูนถ้าเป็นเทอร์โบตัวนี้ก็ได้หกร้อยห้าสิบครับ
ครับใครเป็นคนจูนฮะกล่อง
จุยโมดะกล่องลิงครับลิงฟูลี่เกียร์ตอนนี้เป็นเกียร์เดิมอยู่แต่ว่าทำเฟืองเกียร์มาแล้วก็รอจะไปวิ่ง Souped Up ก็ว่าจะเอาชุดนั้นขึ้นช่วงล่าง โอ อาร์ ที ตัวปรับ
ตัวปรับ
อ่าใช่เป็น โอ อาร์ที
โช้คโช้ค
โช้คเป็นของบิดครับเซเว่นอ่ะจะค่อนข้างที่จะเล็กกว่านี้นิดนึงจะกระชับตัวแต่
ครับ
MR ทู เหมือนแบบนั่งขับกว้างๆสบายๆ มันก็ได้ในระดับหนึ่งนะคือผมอยากลอง body MR ทู รุ่นน้องบางคนก็บอกว่าพี่ผมยังขายทิ้งเลยผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเชื่อใครเท่าไหร่ กลัวก็กลัวแต่ก็เออไม่ลองก็จะรู้มันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่าถ้าชอบหรือแบบอยากลองอ่ะราคามันมันไม่ได้สูงก็ขับโอเคนะสนุกถ้าอยากลองอ่ะสักครั้งหนึ่งเราได้ลอง MR ทู ที่ว่าโหมันน่ากลัวนะขับอันตรายอะไรเงี้ยมันแบบไม่เอาเราพร้อมที่จะม้วนอะไรเงี้ยเห็นหลายๆคนก็ขับได้ผมมองแค่ว่าเราทำไมจะขับไม่ได้อะไรเงี้ย
เขาบอกว่ารถทุกยี่ห้ออาจจะมีมันมีบุคลิกที่ต่างกันเราต้องเรียนรู้มันมันจะความ
ใช่มันมี ใช่มันมีสันดานของมันผมว่านะเหมือนเซเว่นอ่ะผมขับใช้ที่แรกเขาก็บอกว่าโอ้โหมันหลายอย่างเลยเครื่องก็จะเปาะจะอะไรเงี้ยพี่มาร์คเขาก็ทำโอเคอันนี้มาถึงพี่ลุงผมว่าพี่ลุงก็ทำโอเคแต่ว่าเรื่องแบบคุมรถเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เราแล้วล่ะ
ฝึกฝนก็ให้
ใช่ถ้าเราเอาอยู่เราก็ขับได้ถ้าเราแบบไม่ไหวเราก็ต้องต้องมาคุยกับตัวเองแล้วว่าจะต่อไหมอะไรเงี้ย ผมก็อยากจะบอกแค่ว่ารถทุกประเภท รถทุกรุ่นอ่ะมันมีสันดานของมัน เราต้องขับต้องรู้ว่ารถอาการเป็นยังไง ถ้าเราไม่มั่นใจอย่าเต็มที่เติมค่อยๆเติมเป็นเปอร์เซ็นต์ไปดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราเต็มร้อยเลยเนี่ยเราไม่รู้ว่ารถอ่ะมันได้แค่ไหนแล้วรถส่วนหนึ่งถนนส่วนหนึ่งรถดีถนนไม่ดีก็มีอุบัติเหตุได้ฝากว่าถ้าเกิดจะลองแบบเต็มที่ต้องไปสนามผมว่า สนามดีกว่าชัวร์ที่สุด